ไหนพี่บอกว่าจะกลับบ้านไปฉลองปีใหม่กับหนูและแม่ไง
ก็พี่ต้องอยู่ทำโอที
โอทีโอทีทุกปีใหม่พี่ก็ทำแต่โอทีไม่เคยกลับไปฉลองกับหนูเลยสักครั้ง ไหนบอกว่าจะทำงานหาเงินไงแล้วกลับมาทำไม ไหนพี่บอกว่าจะกลับบ้านไปฉลองปีใหม่กับหนูและแม่ไง
ก็พี่ต้องอยู่ทำโอที
โอทีโอทีทุกปีใหม่พี่ก็ทำแต่โอทีไม่เคยกลับไปฉลองกับหนูเลยสักครั้ง
ที่พี่ทำแบบเนี้ย ก็เพราะพี่อยากหาเงินเยอะๆเพื่อครอบครัวของเราไง
ไหนล่ะเงินที่พี่หามาไปไหนหมดไม่เห็นมีเลยสักบาท อีกอย่างพี่ก็สัญญากับหนูตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วไม่ใช่หรอว่าเราจะกลับบ้านไปฉลองปีใหม่ด้วยกัน แต่พี่ไม่เคยรักษาสัญญาเลย ได้ พี่อยากทำงานมากนะใช่ไหม งั้นพี่ก็ทำงานของพี่ไปเถอะ หนูกลับคนเดียวก็ได้
อัน อัน ทำไมไม่เคยเข้าใจกันบ้างเลยเนี่ย
แม่คะหนูกลับมาแล้วค่ะ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ มามานั่งก่อนลูก ทำไมกลับมาคนเดียวล่ะแล้วหลงไม่มาด้วยเหรอ อ้าวทำไมล่ะลูกทะเลาะกันเหรอ
ไม่ได้ทะเลาะค่ะแม่ ที่พี่หลงเขาไม่ได้กลับมาเพราะว่าเขามัวแต่ทำงานหาเงินค่ะหนูคิดถึงแม่ก็เลยกลับมาหาแม่ก่อน
อัน ถ้าหลงรังแกลูกบอกแม่นะเดี๋ยวแม่ไปจัดการให้
พี่หลงเขาไม่รังแกหนูหรอกค่ะหนูไม่รังแกเขาก็ดีแค่ไหนแล้ว
ลูกพูดถูกนิสัยลูกนะเหมือนแม่เลยพ่อของลูกน่ะก็โดนแม่รังแกตลอด
เออแม่ โต๊ะเก้าอี้ชุดนี้แม่ไปซื้อมาเมื่อไหร่ล่ะคะทำไมหนูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อ้าวลูกไม่รู้เหรอ โต๊ะชุดเนี้ยหลงเป็นคนสั่งซื้อมาให้แม่เองเพราะอยากให้แม่นั่งสูดอากาศบริสุทธิ์หน้าบ้าน ยังไม่พอ ยังสั่งซื้อแอร์มาติดในห้องนอนให้แม่อีก ยังบอกแม่อีกว่าถ้าร้อนก็เปิดนะแม่จะได้นอนสบายๆ แล้วยังบอกว่าไม่ต้องห่วงค่าไฟ หลงอ่ะเขาจะเป็นคนจ่ายให้แม่ทุกเดือน สมัยนี้เงินทองก็ไม่ใช่หากันง่ายๆ ทำไมต้องมาเปลืองเงินซื้อของพวกนี้ก็ไม่รู้
นี่พี่หลง แอบเอาเงินมาซื้อของให้แม่เองเลยเนี่ย
เมื่อวันก่อนน่ะหลงก็ยังโทรมาบอกแม่อยู่เลยว่าปีใหม่ไม่ได้กลับมาเยี่ยมแม่นะเพราะต้องทำงานหาเงิน แต่ก็ยังสั่งซื้อผลไม้ออนไลน์มาให้แม่เยอะแยะ บอกว่ากินผลไม้ดีต่อสุขภาพให้แม่กินผลไม้เยอะ
นี่พี่หลงทำให้แม่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ๆก็ใช่น่ะสิ
แต่พี่หลงเขาไม่เคยบอกเรื่องพวกนี้กับหนูเลยนะ
ลูกอยู่กับแม่สักวันสองวันก็พอแล้วกลับไปอยู่กับหลงเลยนะ ปีใหม่ทั้งทีจะปล่อยให้หลงอยู่คนเดียวได้ไง
หนูก็ไม่อยากให้พี่หลงเขาอยู่คนเดียวหรอกค่ะ แต่หนูอยากอยู่กับแม่มากกว่า ก็แค่นี้เอง
ไม่ต้องอยู่เป็นเพื่อนแม่หรอกแม่อยู่คนเดียวได้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ นานทีหนูจะได้กลับมา หนูขออยู่กับแม่นะ เออ แม่ ไส้อั่วที่แม่ทำพี่หลงเขาชอบกินมากเลย เดี๋ยวหนูขอกลับบ้านไปให้พี่หลงหน่อยนะ
ได้จ้าลูกไปเลือกเอาเลยที่หลังบ้าน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวขอไปเลือกแล้วก็เอามาแช่ไว้ในตู้เย็นก่อนนะ
จ้าหลงเขาชอบกินลูกเอาไปเยอะๆเลยนะ
ค่ะ แม่คะ ไส้อั่วของแม่หนูเก็บเสร็จแล้ว พี่หลงต้องดีใจแน่ๆเลยที่หนูเอาไปฝากเขา ไหนบอกว่าจะทำงานหาเงินไง แล้วกลับมาทำไม
แม่กับน้องอันไม่อยู่กับพี่ พี่หาเงินมาแล้วใครจะใช้ล่ะ
กลับมาก็ดีแล้วนี่ลูก
แม่ครับ ปีเนี้ยผมขอกลับมาฉลองปีใหม่กับแม่ด้วยกันนะครับ